กาบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับก็ผมสอแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านอมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เราบันทนเขาว่าเหรียญนี้เป็นปีปศอะไรจำนวนการติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำัญครับเหรียญที่ผัดกันใช้น้ำตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้เป็นอร์เศนยรใหญ่นะครับเนี่ยถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาจิบอยู่ในทุววันนี้นะครับวาทาดีด้วยนะครับเนี่ยเราดูลักษณะของเหรียญรับเป็นเล่มแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโพนิ้เกิลอยู่ด้านนอกับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้ทาน มาดูขอบเฟือนดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับคมชัดเดียวมากเลยครับท่านมีรอยเดือดร้อนี้เด้หน่อยครับรอบบวมรอเบี้ยก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่านไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมาณที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิเนี่สำหรับมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านข้5 5่ครัท่ัน โอ้โหติดอยู่หนึ่งในสิบบรรด์ที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี่นะครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านกูจะหาเจอได้นี่ครับเหรียญน,นี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เก้าซะด้วยสิครับเนี่ยอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับส่วนตรงกลางคือพระปางวัดดุลรัตาวารามตำลงมาอีกนี่คือานานไม้หนังชาวพยาได้าลรังสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรียญนะครับ สำหรับปีปศสอง4ันห้า้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่านคมกว้างของเด่นอยู่ที่ย6ิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูค้่งมือแป๊บหนึ่งครับท่านขพโทุทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับมองไม่ค่อยชัดจำนวนการผลิตอยู่ที่สมล้านเหรียญพอิตพอดีครับท่านสามล้านเหรียญพอิตพอดีเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ปีนี้ครับท่านในระดับยูซนสีนคอยอยู่ที่2 5 0ร้ยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญลนะสามสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ